ร้อยร้อยเข้าว่าร้อยร้อยเข้าว่าร้อยร้อยเข้าว่าร้อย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 แน่ไปเล่ไปไม้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอ็น บี Cooking Channel และเมนูที่เราจะมาทำกันในวันนี้ก็คือ ไก่ต้มขมิ้นปักษ์ใต้แท้ๆ จะทำยังไงกันนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
วัตถุดิบและส่วนผสมที่เราจะใช้มีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ฟักเขียว สอง น้ำปลา สาม เกลือ สี่ น้ำตาล ห้า ขมิ้น หก มะขามเปียก เจ็ด ตะไคร้ แปด หอมแดง เก้า กระเทียม สิบ ใบมะกรูด และ สิบเอ็ด เนื้อไก่หั่นค่ะ เติมน้ำลงไปประมาณครึ่งหนึ่งของหม้อนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม ใบมะกรูดฉีก ขมิ้น ลงไปต้มให้เดือดก่อนนะคะ ในขั้นตอนนี้โบไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ตอนที่ใส่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ
เกิดอะไรขึ้น นี่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อ ฟักหลวม ได้เหม็นไหม้ไปแล้วนะคะ แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเปลี่ยนเตาแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้
เปลี่ยนเตาใหม่มาแล้วนะคะ
โอเค เดือดแล้วนะคะ เราใส่ไก่ลงไปเลย นี่นะคะ ไก่บ้านนะคะ โอเค ปิดฝาไว้อีกที เปิดดูกันหน่อยนะคะ โอ้ เดือดพล่านเลยค่ะ อุ้ย ฝามันร้อนนะคะ ต้องระวัง เดี๋ยวขอรีดเตานิดนึงนะคะ ไฟน่าจะแรงไป เตาใหม่อะไรอะไรก็ดีนะคะ อ่า รีดเตานิดนึง โอเค ลดกันก่อนค่ะ ใส่เกลือนะคะ นี่นะคะ ใส่เกลือนิดนึง เดี๋ยวมันจะเค็ม ใส่เกลือ น้ำตาล นิดหน่อย แล้วก็น้ำปลานะคะ เพื่อความหอม แล้วก็ใส่ฟักลงไปเลยค่ะ นี่ ฟักเขียวนะคะ ภาษากลางถ้าบ้านเราก็ขี้พล้าค่ะ โอเค ใส่ลงไปเลย เพื่อความกลมกล่อมนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำมะขาม น้ำมะขามเปียกลงนะ อุ้ย ร้อน เราใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนิดนึงนะคะ ชิมรสชาตินิดนึง ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ น้ำตาลแล้วก็น้ำปลาอีกนิดนึง ปรุงอยู่นี่แหละ <laughs> โอเค เราจะ กลมกล่อมแล้วค่ะ โอเค ได้แล้ว ปิดไฟ เรียบร้อยนะคะ ไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ ตับด้วย สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปกินไก่ต้มขมิ้นสูตรปักษ์ใต้แท้ๆก่อนนะคะ แล้ว เจอกัน คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย